หมกหน่อไม้อีกแล้ว อันนี้หน่อไม้เผาไฟ ต้มน้ำเฟื่อนออกแล้ว หน่อไม้เผาไฟแล้วก็ไปสับเป็นเส้นๆ อันนี้ผักชีลาว ต้นหอม ใบแมงลัก อันนี้ข้าวเบือ ข้าวเหนียวแช่น้ำเราไปตำมาเพื่อนๆ อันนี้ก็หอมแดง พริก ตะไคร้ โขลกรวมกัน อันนี้น้ำยะนางมันข้นมากเพื่อนๆ อันนี้ก็กะทิใส่กะทิด้วย แม่อยากกินเลยต้องทำให้แม่กิน เราไปทำกันเลย ก็ใส่หน่อไม้ลงไปก่อน อันนี้พริกหอมแดง ตะไคร้ อันนี้ข้าวเบือ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วไปตำมาเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะไม่แตกดีอะ เพื่อนๆก็เอาน้ำใบยะนางใส่ใส่แล้วก็คนให้มันละลาย แต่เรา เราทำชินชำนาญแล้ว อันนี้ต้นหอม นี่ผักชีลาว แมงลัก อันนี้กะทิ กะทิยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยเพื่อนๆ นี่ปลาร้า อันนี้น้ำใบยะนาง มันข้นมากเพื่อนๆ นี่ชูรส ใส่เกลือนิดนึง อืม หอมน่าอร่อยมากเลยเพื่อนๆ เมนูนี้แม่เรียกร้องเองเลยนะเนี่ย ทั้งๆที่เราทำบ่อยแล้ว คือว่ามันอร่อยมากเพื่อนๆ แบบใส่กะทิอ่ะ มันอร่อยมากที่สุดในโลก อืม น่าอร่อยไหมเพื่อนๆ มันอร่อยมาก หมกหน่อไม้ของคนเมืองเลยที่ใส่กะทิ ห่อไม่สวยนะเพื่อนๆ แบบเนี้ยห่อยากนะ น้ำเยอะ แต่ว่าใส่น้ำเยอะๆจะอร่อย เพราะว่ามันจะดูด จะดูดเอาน้ำหมดเลยเพื่อนๆตอนมันสุกอะ แต่ว่ามันห่อยาก ถ้าแกงนะ ป่านนี้เสร็จละ แต่ว่าแม่อยากกินอะ เลิกงานมาก็ต้องรีบมาทำ ต้องให้คนแก่มาห่อเนาะเพื่อนๆเนาะ เรายังไม่แก่ไง เราเลยห่อยาก มันก็ไม่ได้ห่อยากอะไรหรอกเพื่อน ถ้าน้ำมันไม่เยอะ แต่เราอะ แบบ อยากใส่น้ำย่านางเยอะๆ ข้นๆ ใส่กะทิเยอะๆ อะไรอย่างงี้ไง แต่ความจริงอะ น้ำย่านางเขาใส่นิดเดียว แล้วก็กะทิก็ใส่นิดเดียว เสร็จแล้ว นี่ ไม่มีน้ำไหลออกมาเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่มีน้ำไหลออกมาจากหมกเลย มืออาชีพไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะยกไปนึ่งละ นี่ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เราก็ไม่รู้นะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่